ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองนะครับของร้านเคเรเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางร้านจัดทำรีวิวนะครับ เพื่อเป็นการนำเสนอรถนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะนำเสนอ หก คันด้านหน้าร้านตรงนี้นะครับผมทั้งหมดมี หก คันนะครับผมนำเสนอในคลิปนี้นะครับ ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกด ไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านได้อัปเดตลงไป นะครับ ซึ่งร้านเคเรเตอร์นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่านะครับอยู่ติดถนนใหญ่เส้นสองสี่นะครับไปมาสะดวกตรงข้ามไปรษณีย์หนองกี่ นะครับผม อ่าแล้วก็ที่ร้านเคเรเตอร์อำเภอหนองกี่นั้นนะครับอ่าก็จำหน่ายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับผมนะครับสดก็ได้ผ่อนก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกแบบไหนนะครับอ่าถ้าผ่อนก็สามารถผ่อนผ่านทั้งธกสนะครับหรือว่าผ่าน ไฟแนนซ์ได้นะครับผมมีไฟแนนซ์รองรับให้นะครับผม นะครับแล้วก็ ช่องทางการติดต่อนะครับนอกจากช่อง YouTube ช่องนี้แล้วนะครับช่อง YouTube ก็คือช่อง เค เอส Tractor นี่แหละนะครับก็จะมีช่องทาง Facebook นะครับชื่อเฟซก็ เค เอส Tractor เช่นกันเดี๋ยวก็จะขึ้นหน้าหน้าจอหน้ารูปโปรไฟล์ของ เฟซบุ๊กของ เค เอส Tractor ให้นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็จะเป็น ตั้งเป็นเบอร์โทรนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือเป็น ไอ ดี ก็เป็น ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เช่นกัน นะครับผมลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยหรือสายตรงมาที่เบอร์มือถือก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เช่นกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับคันที่หนึ่งนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะได้เป็นตัว New Holland ที ซี สามสิบแปด อาร์ ตัวนี้ครับผม New Holland สามสิบแปด แรง นะครับราคาเบาๆครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมตัวนี้ขายตามสภาพนะครับผมนะครับใช้งานปกตินะครับผมยางดีสี่เส้นครับตัวนี้ลูกค้าเก็บสีมาแล้วนะครับผม อ่า สีก็จะเก็บสีบางจุดนะครับแล้วก็มีสีเดิมบางจุดนะสีใบดันนี่จะเป็นเก็บสีใหม่ ส่วนพวกสีตัวนี้จะเป็นสีเดิมนะครับผมยังเหลือเบาะนะครับเดี๋ยวใส่เบาะให้ยางดีครับยางหลังดอกเต็ม ยางหน้าใช้ได้ครับผม New Holland ราคาเบาๆครับ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้อุปกรณ์สองชิ้นเลยนะครับราคานี้ใบดันหน้ากับผานหลังครับผม นะครับ New Holland สามสิบแปด แรง ราคาเบาๆครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับขายตามสภาพราคาเบาๆครับผม อ่าคันที่หนึ่งผ่านไป ถัดมาจะเป็นอ่ารุ่น แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด Kubota นะครับสี่สิบเจ็ดแรง นะครับอ่าตัวนี้อ่าเก็บงานให้นะครับ อ่ายางหลังใหม่ยางหน้าดอกเต็มนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันครับเล่มทะเบียนพร้อมตัวนี้มาในราคาตัวนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อุปกรณ์สองชิ้นครับ เก็บการให้เรียบร้อยยางใหม่ อ่ายางใหม่คู่หลังครับ คู่หน้าสภาพดอกเต็มๆนะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด อุปกรณ์สองชิ้น เล่มทะเบียนพร้อมครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้แถมส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกครับผม อ่า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คันที่สองครับ ถัดมาคันที่สามนะครับ ตัวนี้ จะเป็นรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ครับผม ตัวนี้เก็บงานให้เรียบร้อยเช่นกัน ยางใหม่สี่เส้นครับ คันนี้ยางใหม่ๆสี่เส้นเลย นะครับผมเช็คเรียบร้อย อุปกรณ์ได้ใบดันผานหลังสองชิ้นเช่นกันครับ เล่มทะเบียนพร้อม นะครับ มาในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมใบดันเหลือเต็มยางใหม่สี่เส้นนะครับ เก็บสีสันให้สวยงาม นะครับ ยางใหม่ๆสี่เส้นเลยนะครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับผม ตัวนี้ทำงานมาแล้ว สองพันสองร้อย ชั่วโมงครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมง อุปกรณ์สองชิ้นนะครับผม สามสี่ ดี ไอ นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังสี่เกียร์นะครับ ส่วน อ่า นิวฮอลแลนด์นี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะเดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลัง สิบสอง เกียร์นะครับ สำหรับนิวฮอลแลนด์ อ่า ส่วน แอล สี่เจ็ด นั้นจะเป็น shuttle แล้วก็เดินหน้าแปดถอยหลังแปดนะครับ อ่า ระบบเกียร์สามคันนี้สามอย่างเลยนะครับผม แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ยางใหม่สี่เส้น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้นแถมส่งครับ เก็บงานเรียบร้อยยางใหม่สี่เส้น ถัดมาเป็นยันม่านะครับ ยันม่าตัวนี้ ยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะประมาณปีหกสิบครับ ตัวนี้ยันม่าตัวนี้สามสิบเก้าแรงนะครับ อ่า ตัวนี้ปรับราคาใหม่ครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เดี๋ยว อ่า เช็คเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็แถมส่งครับ อุปกรณ์สองชิ้นครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหลังโอเคครับ ยางหน้าเริ่มดอกเหลือน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยคุยกันครับ ถ้าถูกใจไม่ยาก เดี๋ยวยางหน้าเดี๋ยวดูแลให้ นะครับผม อุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันครับผม ใบดันผันหลัง และก็แถมส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ยันมาสามสิบเก้าแรง ถัดมาตัวนี้เป็น อีสกิ สี่สิบ แรงครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ตอนนี้สภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมทั้งคัน ยางหลังดอกเต็มยางหน้าพอใช้ได้นะครับผม อ่า เครื่องเดิมๆนะครับ อ่า ตัวนี้ใบดันผานหลังนะครับ อ่า ตามสภาพก็สีเดิมอย่างนี้ไปในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่สิบ แรง อีสกิ นะครับผม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ได้ใบดันแล้วก็ผานหลังครับ แถมส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกเช่นกันนะครับผม อีสกินะครับ อ่า ตอนนี้โอ้โห วันนี้มียันมา คูโบต้า นิวฮอลแลนด์ อีสกิ มีสี่ค่ายเลยครับ รถหกคันนี่เป็นสี่ค่ายสี่ยี่ห้อ ถัดมาคันสุดท้ายครับ สำหรับคลิปนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ อ่าเก็บงานเรียบร้อยเช่นกันครับอ่าเป็นรถเก็บงานนะครับเช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่ทั้งคันตัวนี้ก็ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม ยางใหม่แต่ว่าก็ไปรีวิววิ่งมาก็เปื้อนๆหน่อยยังไม่ได้ล้างนะครับผม อ่าได้ยางใหม่เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกไปใช้งานตัวนี้จะได้ผานหลังใหม่นะครับใบดันเป็นของตราช้างครับผานหลังเป็นของตราเพชรเป็นผานใหม่นะครับผมผานห้ายี่สิบสองแถมไปเลยครับตัวนี้ผานใหม่ อ่าตัวนี้มาในราคา ปรับราคาใหม่ครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยครับตัวนี้นะครับคลิปก่อนนี่นำเสนอไปที่ สองแสนเก้าหมื่น อ่าลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ นะครับเล่มทะเบียนพร้อมครับ ใบดันผานหลังยางใหม่สี่เส้นเก็บงานเรียบร้อย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้นะครับอ่าซึ่งทุกคันตรงนี้นะครับ สามารถขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับผ่านธกสได้ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับที่ร้านเคสเตอร์อำเภอหนองกี่ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับยินดีให้บริการนะครับหรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับทางเราก็มีไว้คอยบริการอีกเยอะแยะมากมายนะครับซีกนี้รีวิวไปเมื่อวานนี้ครับสิบเจ็ดคัน นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงมือใหม่มือสองเยอะแยะมากมายครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นผานขุดมันผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิก นะครับมีอีกหลายร้อยรายการนะครับลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาที่เคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอหกคันตรงด้านหน้านี้นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างสูงนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ